พระพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาเอกของโลกเสนอ ตอนที่8เรื่อง ทรงรับคำเชิญของเทวดา พระโพธิสัตว์เมื่อได้พิจารณามหาวิโลกนะ5ประการนี้แล้ว จึงทรงรับปฏิญญาของเทวดาทั้งหลายว่าเป็นการอันสมควรแล้วที่จะเป็นพระพุทธเจ้า ทรงส่งเทวดาเหล่านั้นกลับไปแล้วเสด็จเข้าไปยังสวนนันทวัน มีเหล่าเทวดาชั้นดุสิตห้อมล้อม คอยเตือนพระโพธิสัตว์ให้รำลึกถึงกุศลกรรมที่ได้กระทำไว้ในกาลก่อน พระโพธิสัตว์เที่ยวไปอยู่ในสวนนันทวันนั้นจุติแล้วถือปฏิสนธิในพระครรภ์ของพระนางมหามายาเทวี ในวิสุทธชนวิลาสินี อรรถกถาขุททกนิกายอปทานกล่าวว่า ในการนั้นกรุงกบิลพัสได้จัดงานนักขัตฤกษ์เดือน8อย่างเอิกเกริกมหาชนต่างพากันเที่ยวชมงานนักขัตฤกษ์นั้น พระนางมหามายาเทวีก็ได้ทรงร่วมเสด็จชมงานนักขัตฤกษ์ที่เพียบพร้อมด้วยดอกไม้และของหอมเช่นกัน ครั้นถึงวันเพ็ญพระนางเสด็จจากพระแท่นบรรทมแต่เช้าตรู่ทรงสละพระราชทรัพย์400,000ถวายมหาทานประดับพระองค์ด้วยเครื่องราชอลังการแล้วทรงอธิษฐานอุโบสถ ในราตรีนั้นพระนางทรงสุบินว่าท้าวมหาราชทั้งสี่ได้ยกพระนางขึ้นพร้อมกับพระแท่นไสยาสน์นำไปยังป่าหิมพานต์วางพระนางลงบนพื้นมโนศิลาอันกว้างใหญ่ ภายใต้ต้นสาละแล้วได้ยืนอยู่ณที่สุดส่วนข้างหนึ่ง ลำดับนั้นเหล่าพระเทวีของท้าวมหาราชทั้งสี่ ต่างพากันมานำพระนางไปยังสระอโนดาตให้ทรงสนานเพื่อที่จะชำระล้างมลทินของมนุษย์ออกและให้นุ่งผ้าทิพย์ลูบไล้ด้วยของหอมและประดับด้วยดอกไม้ทิพย์ในที่ไม่ไกลจากที่นั้นมีภูเขาเงินอยู่ลูกหนึ่งภายในภูเขานั้นมีวิมานทอง เหล่าเทวดาให้ตั้งพระแท่นไสยาสน์อันเป็นทิพย์ มีเบื้องพระเศียรอยู่ทางทิศตะวันออกทูลเชิญให้พระนางบรรทมในวิมานทองนั้น พระโพธิสัตว์เป็นพระยาช้างตัวประเสริฐสีขาวผ่อง ท่องเที่ยวไปในภูเขาทองลูกหนึ่ง ซึ่งมีอยู่ในที่ไม่ไกลจากที่นั้น ได้ลงจากภูเขาทองนั้นแล้วขึ้นไปยังภูเขาเงิน เดินมาทางทิศเหนือใช้งวงจับดอกประทุมสีขาวชูขึ้นแล้วเปล่งโกญจนาทบรรลือเสียงกึกก้องเข้าไปยังวิมานทองนั้น พญาช้างได้กระทำประทักษิณรอบพระแท่นไสยญาติของพระนาง3 รอบแล้วได้เป็นเสมือนกับฝ่าพระปรัดเบื้องขวาเข้าสู่พระครรภ์ของพระนางมหามายาเทวีพระโพธิสัตว์ทรงถือปฏิสนธิในวันเพ็ญเดือน8ด้วยประการฉนี้ ในขณะที่พระโพธิสัตว์ทรงถือปฏิสนธิในพระครรภ์ของพระชนนี โลกธาตุทั้งสิ้นได้สะเทือนเลื่อนลั่น หวั่นไหวพร้อมกันทันทีบุพนิมิต32ประการได้ปรากฏขึ้นแล้วในจักรวาลทั้งหลาย จำเดิมแต่การถือปฏิสนธิของพระโพธิสัตว์เทวบุตร4 องค์ถือพระขรรค์ขอให้การอารักขาแก่พระโพธิสัตว์และพระมารดา เรื่องเกี่ยวกับราคะมิได้มีแก่พระมารดาของพระโพธิสัตว์ พระวรกายของพระชนนีมิลำบากทอดพระเนตรเห็นพระโพธิสัตว์ผู้อยู่ภายในพระครรภ์ ประดุจเส้นด้ายสีเหลืองที่ร้อยไว้ในแก้วมณีอันใสฉะนั้นเพราะเหตุที่พระครรภ์ที่พระโพธิสัตว์สถิตอยู่เป็นเสมือนดังห้องพระเจดีย์ที่สัตว์อื่นไม่อาจพำนักหรือใช้สอยได้ฉะนั้น เมื่อพระโพธิสัตว์ประสูติได้7 วันพระมารดาของพระโพธิสัตว์จึงสวรรคต แล้วไปอุบัติในสวรรค์ชั้นดุสิตธรรมดาในการคลอดบุตรของหญิงอื่นไม่ถึง10 เดือนบ้างเกินไปบ้างนั่งบ้างนอนบ้างแต่พระมารดาของพระโพธิสัตว์หาเหมือนเช่นนั้นไม่ พระมารดาของพระโพธิสัตว์บริบาลพระครรภ์ครบ10 เดือน แล้วประทับยืนประสูติข้อนี้เป็นธรรมดาของพระมารดาพระโพธิสัตว์พระนางมหามายาเทวี ทรงบริบาลพระครรภ์ครบ10 เดือนเมื่อพระครรภ์แก่เต็มที่แล้วมีพระราชประสงค์จะเสด็จไปยังเรือนแห่งพระญาติที่เทวทหนคร พระนางได้กราบทูลพระเจ้าสุทโธทนะ พระราชาทรงอนุญาตแล้วมีรับสั่ง ให้ทำหนทางจากกรุงกบิลพัสจนถึงกรุงเทวทหะให้ราบเรียบตกแต่งประดับประดาด้วยธงชายธงผ้าเป็นต้น ให้พระนางประทับนั่ง ในสีวิกาทองมีเหล่าอำมาตย์เป็นผู้หาม ทรงส่งพระนางไปพร้อมกับราชบริพารกลุ่มใหญ่ ระหว่างทาง ผ่านอุทยานชื่อว่าลุมพินีสมัยนั้นต้นสาละออกดอกบานสะพรั่งตั้งแต่โคนต้นจนถึงปลายกิ่ง หมู่พมร และหมู่มวลวิหกนานับประการ ร่ำร้องอยู่ด้วยเสียงอันไพเราะ ระหว่างกิ่งระหว่างดอกทั้งหลายเป็นที่น่ารื่นรม พระนางทอดพระเนตรเห็นดังนั้น มีพระประสงค์จะแวะชมจึงเสด็จเข้าไปยังโคนต้นสาละอันเป็นมงคล เมื่อพระนางมีพระประสงค์จะจับกิ่งใดกิ่งนั้นก็น้อมลงมาเองจนถึงพระหัตถ์ ขณะที่พระนางประทับยืนจับจิ่งสาละนั้นอยู่ ลมกมัชวาทก็เกิดปั่นป่วนลำดับนั้นเหล่าราชบริพารจึงกั้นพระวิสูตรแก่พระนางแล้วหลีกไป พระนางเมื่อประทับยืนจับจิ่งสาละอยู่นั้น พระโพธิสัตว์ก็ประสูติจากพระครรภ์ของพระนาง ขณะนั้นนั่นเอง ท้าวมหาพรหมจากชั้นสุทธาวาสสี่พระองค์ก็ถือข่ายทองมารอรับพระโพธิสัตว์และทูลว่า ข้าแต่พระเทวี ขอพระองค์ ทรงดีพระทัยเถิดราชบุตรผู้มีศักดาใหญ่ทรงอุบัติขึ้นแล้ว ก็สัตว์อื่นๆเมื่อออกจากพระครรภ์มารดาย่อมแปดเปื้อนด้วยสิ่งปฏิกูลต่างๆแต่พระโพธิสัตว์นั้นเหยียดพระหัตถ์ทั้งสองและพระบาททั้งสองยืนออกจากพระครรภ์ของพระชนนีประดุจพระธรรมกถึกลงจากธรรมาสน์ไม่เปรอะเปื้อนด้วยสิ่งปฏิกูลใดๆที่มีอยู่ในพระครรภ์ของพระชนนี บริสุทธิ์รุ่งโรจน์ประดุจแก้วมณีที่วางไว้บนผ้ากาสิกพัดขณะนั้นสายทานสองสายพลุ่งมาจากอากาศโสดทรงพระสรีระของพระโพธิสัตว์และพระชนนีเพื่อสักการะแด่ทั้งสองพระองค์ ลำดับนั้นท้าวมหาราชทั้งสี่รับพระโพธิสัตว์จากพระหัตถ์ของท้าวมหาพรหม ด้วยเครื่องลาดอันทำด้วยหนังเสือดาวที่มีสัมผัสอ่อนนุ่มซึ่งสมมติกันว่าเป็นมงคล ต่อมาพวกข้าราชบริพารก็นำพระยี่ผู้ที่ทำด้วยผ้าทุกูลพัดคือเบาะผ้าเนื้อดีเข้ามารับจากพระหัตถ์ของท้าวมหาราชทั้งสี่นั้น พอพ้นจากหัตถ์ของทวยเทพพระโพธิสัตว์ประทับยืนอยู่บนแผ่นดิน ทอดพระเนตรดูทางทิศตะวันออกจักรวาลทั้งหลายได้เป็นดุจลานอันเดียวกัน พวกเทวดาและมนุษย์ในที่นั้นต่างพากันบูชาด้วยของหอมและดอกไม้กราบทูลว่า ข้าแต่มหาบุรุษ ผู้ที่เสมือนกับพระองค์ในที่นี้ไม่มี พระโพธิสัตว์ทรงมองตรวจดูทิศใหญ่น้อยตลอดทั้ง10ทิศ ก็ไม่ได้ทรงเห็นผู้ใดที่เสมือนกับพระองค์ จึงบ่ายพระพักตร์มุ่งสู่ทิศเหนือ เสด็จย่างพระบาทไป7 ก้าว มีท้าวมหาพรหมกั้นเศวตฉัตรท้าวสุยามะเทวบุตรถือพัดวาลวีชนีเทวดาเหล่าอื่นถือเครื่องราชกกุธภัณฑ์เดินตามเสด็จพระโพธิสัตว์เสด็จดำเนินไปบนพื้นดินโดยไม่มีอาภรณ์ปกปิด แต่ปรากฏแก่สายตาของมหาชนเสมือนทรงดำเนินไปในอากาศ เหมือนประดับตกแต่งพระองค์และเหมือนมีพระชนมายุ16พรรษา จากนั้นประทับยืนอยู่หน้าก้าวที่7ทรงบรรลือสีหนาฏเปล่งอาสภิวาจา วาจาอันองอาจว่าอโคหมัสมิโลกัสสะเชโทหมัสมิโลกัสสะเชโทหมัสมิโลกัสสะอายมันติมาชาตินัตถิดานิปุนัพพโว แปลความว่า เราเป็นผู้เลิศในโลก เราเป็นผู้เป็นใหญ่ในโลก เราเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลกชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายการเกิดอีกมิได้มี สหชาติทั้งเจ็ดของพระโพธิสัตว์ในการที่พระโพธิสัตว์ประสูติณลุมพินีวัน คือ 1. พระเทวีมารดาพระราหุล 2. พระอานนท์ 3. นายชนะ 4. กาลุทายีอำมาตย์ 5. พญามากันทกะ 6. ต้นมหาโพธิ์พฤกษ์ และ 7. ขุมทรัพย์ทั้งสี่ขุม บรรดาขุมทรัพย์เหล่านั้น ขุมทรัพย์ขุมหนึ่งขนาด1 คาวุต ขุมหนึ่งขนาด2 คาวุตขุมหนึ่งขนาด3 คาวุตขุมหนึ่งขนาดโยชน์หนึ่ง โดยส่วนลึกไปจรดที่สุดของแผ่นดิน การเกิดขึ้นพร้อมกันทั้งเจ็ดเหล่านี้ชื่อว่า สหชาติทั้งเจ็ดของพระโพธิสัตว์